คาร์ซีท Chicco NextFit Zip Max พื้นที่วางขาเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับระดับการนั่งได้ เก้า ระดับมาพร้อมมาตรวัด ช่วยให้การติดตั้งถูกต้อง อุปกรณ์ยึดคาร์ซีทเข้ากับเบาะรถยนต์ ตัวช่วยพิเศษสำหรับรองรับทารกแรกเกิด เบาะวัสดุเป็นโฟมสองชั้น ให้ความนุ่มพิเศษ ง่ายต่อการนำลูกน้อย เข้าออกจากคาร์ซีท พื้นที่วางขาเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่วางแก้วน้ำสองอัน มีซิปที่ช่วยให้การถอดเบาะนั่งออกมาซักได้ง่ายขึ้น สามารถนั่งได้สองรูปแบบ ตัวช่วยการติดตั้งคาร์ซีทแบบใช้สายเบลต์รถยนต์ช่วยปกป้องแรงกระแทกจากด้านข้าง โครงสร้างเสริมเหล็กมีความแข็งแรงทนทาน ปรับระดับความสูงของพนักศีรษะได้มากถึง เก้า ระดับ นั่งแบบหันหน้าออกได้สูงสุดถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลกรัม สามารถปรับสายรัดให้แน่นได้อย่างง่ายดาย Chicco NextFit Zip Max